News&Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรนะครับวันนี้เราคุยในเรื่องของ ความเชื่อความศรัทธานะครับโดยเฉพาะเราแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะก็คือความเชื่อแบบ พระสงฆ์นะฮะหรือเรียกว่าพระคุณเจ้านะครับกับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าหลวงตาย่ามแดงนะฮะซึ่งหลายคนก็รู้จัก มักคุ้นหน้าตาและโดยเฉพาะพี่น้องชาวเสื้อแดงที่ดูอยู่ในตอนนี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเจ้าของหนังสือพิมพ์ คนเสื้อแดงครับคุณเอกสิทธิ์ หมวดทองนะครับถามพระอาจารย์สักนิดหนึ่งฮะว่าณวันนี้เนี่ยเรื่องความ คิดเห็นที่แตกต่างนำพาไปสู่ความแตกแยกในสังคมมีการออกมาประท้วงปิดถนนหรือมาเรียกร้องนำพาไปสู่ความขัดแย้งที่แลดูใช้ความรุนแรงในสังคมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับในสังคมทำไมสังคมนั้นขยายวงในเรื่องของความรุนแรงมากขึ้นอย่างเช่นการ ทุบตีนะฮะซึ่งเร็วๆนี้ก็เพิ่งเห็นมีภาพอยู่นะครับเกิดอะไรขึ้นในสังคมครับ
จ้ะ คือสังคมเนี่ยคือมันขาดความเป็นธรรม
ครับ
คือถ้ามันมีความเป็นธรรมเนี่ยสังคมจะไม่เป็นอย่างนี้เพราะสังคมมันเกิดความไม่เป็นธรรมกันขึ้นมาเมื่อมันไม่เป็นธรรมขึ้นมาก็ ชกกันบ้างตีกันบ้างถึงกระทั่งตายเนี่ยฉะนั้นพระพุทธศาสนาเราเนี่ยก็คือสอนให้คนเป็นคนดี
ครับ
สอนให้คนมีเป็นคุณธรรม ฉะนั้นถ้าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีคุณธรรมเนี่ยประเทศชาติก็แย่
ครับ
นะแล้วก็ทางประชาธิปไตยเราก็ไม่ก้าวหน้าเพราะมัน
ครับ
ขาดความเป็นธรรม คราวนั้นถ้ามันไม่มีความเป็นธรรมแล้วเนี่ยประเทศก็คิดว่าจะ ถ้าว่า คนที่ไม่เป็นธรรม มาอยู่กับคนเป็นธรรมแล้วมันก็แตกแยกกัน
เราพูดกันมากครับในช่วงที่ผ่านมาเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ฮะ
นะหรือความสำนึกดีให้กับสังคมเนี่ยพระอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะว่าสังคมขาดไปไหมหรืออาจจะ
คือ จะ
ขาดตกบกพร่องอย่างไรฮะ
คืออย่างนี้ สังคมเราเนี่ย ไปเป็นต้นแบบ ข้าพระก็เป็นต้นแบบของพระ
ครับ
ถ้าโยมก็เป็นต้นแบบของโยมแต่สังคมเราเนี่ยไปดูที่ สภาเป็นหลัก
ครับ
คือสภาก็ยังทะเลาะกันทุกวันนี้ในสภาทะเลาะกันให้เด็กเห็นถูกต้องไหม
ครับ ครับ
อย่างเข้าประชุมก็ยังต้องมีโทรศัพท์ก็ยังโทรคุยกันอะไรกันนี่คือ
ครับ ก็จะมีหนังโป๊นะฮะหนังโป๊ดูเหมือนกันนะ
เนี่ย ก็เนี่ยสังคม มันเป็นหลักแล้วไง
ครับ
ฉะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกคือเขานั่งดูจอทีวีอยู่เนี่ย
ครับ
เขาก็คิดว่าสังคมตรงนั้นมันดี
คล้ายๆกับเป็นแบบอย่าง
เป็นโลโก้ไปว่าอันนั้นมันดี
นะฮะซึ่ง จริงๆแล้วสถานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วมันไม่ดีใช่สภา
เนื่องจากว่าคนเป็นตัวกำหนดทิศทางให้กับสังคมนั่นเอง
ใช่ ฉะนั้นในสภาเนี่ยอันทรงเกียรติเนี่ยแล้วยังทำอย่างนั้นเนี่ย แล้วคนข้างนอกเขาคิดยังไง
คิดยังไงนะฮะก็ต้อง
ใช่เพราะว่าคุณเป็นระดับสสแล้ว
ครับต้องฝากนะฮะต้องฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมนะฮะในช่วยกันคิดแล้วก็ผู้ที่
นะ
ได้รับเกียรติหรือได้รับเกียรติที่ไปอยู่ในสภาอันทรงเกียรติด้วยนะครับมาที่คุณเอกสิทธิ์ครับ
ทรงเกียรติ
ความคิดเห็นที่แตกต่างก็นำพาไปสู่แนวคิดที่มีอุดมการณ์ขยายวงออกไปนะฮะสังเกตดูการรวมตัวนะล่าสุดแถวแถวราชประสงค์นะฮะเห็นบอกว่ามีสักหลักพันคน
ราชประสงค์
2,000 3,000 ได้ไหมฮะ
อันนั้นก็อาจจะเป็นคำพูดจากฝั่งตรงข้าม
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะต้องไปดูสถานที่
ครับ อืม
นะครับเซ็นทรัลเวิลด์เต็มหมด
ครับ
ถนนสายจากประตูน้ำถึงสี่แยกก็เต็มหมด
ครับ อืม
คุณลองคิดดูดิว่าแค่พันเหรอ
ครับ
ผมเข้าใจเลยว่าครั้งนี้ที่ผมไปมาเขมรก็ไปมา
อืม
โบนาซ่าก็ไปมาและครั้งล่าสุดก็ครั้งที่3นี่ครั้งนี้สุดท้ายก็ไปมาประเมินด้วยสายตาก็นับว่าเกือบแสน
อะไรที่ทำให้คนที่รักแล้วก็ศรัทธาในการของออกแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการชุมนุมที่ราชประสงค์เนี่ยออกมาเขาเรียกว่าออกมาแบบเป็น แนวร่วมแนวคิดกันค่อนข้างมากเขาเกิดแนวคิดอย่างไรฮะที่ตรงใจกัน
ครับ ครับ คือนี้
ครับ
คนที่ออกมาเนี่ยเขาถือหลักความเป็นจริง
ครับ
เขาไม่รักภาษาใต้เขาว่าตอแหล
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่า คนกรุงเทพทุกคนและคนต่างจังหวัดทุกคนผมไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะ
ครับ
ระหว่างคนใต้กับคนอีสานแต่ทำไมคนใต้เนี่ยสามารถเป็นแกนนำให้กับคนอีสานได้มากมาย
อืม ครับ
คนนับแสน
ครับ
ทุกครั้ง
อืม
แล้วก็ระหว่างทักษิณกับ ระหว่างอภิสิทธิ์
ครับ
ถามว่าคนชอบคนไหนมากที่สุด
อืม
โอเคความหล่อก็ชอบ
ครับมันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารประเทศนะฮะ
ใช่มันก็เกี่ยวด้วยการบริหารประเทศนี่คือเกี่ยวลักษณะที่ว่า
นะฮะ ฮะ
ระหว่างทักษิณกับ อภิสิทธิ์เขาเป็นนักการเมือง
อืม
อย่างเดียว
ครับ
แต่ทักษิณเขาเป็นทั้งนักประชาธิปไตยทั้งเป็นทั้งนัก
ครับ
การเมือง
อืม
แล้วก็เป็นนักธุรกิจ
ครับ
ผมชอบตรงนี้ฮะ
คนเสื้อแดงเนี่ยรักและศรัทธาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุดมการณ์นะครับรวมทั้งจะเป็นแกนนำหรือจะเป็นในส่วนขององค์คาพยพในเรื่องของแนวคิดต่างๆที่แลดูว่าคล้ายๆกับไปตอบโจทย์สะท้อนบอกความรู้สึกของเขาอย่างไรหรือเปล่า
ใช่ อันนี้เป็นความรู้สึกของคนแสดงทุกคน
ครับ
ที่ทำให้หลงชอบก็เพราะว่า ประเด็น ตรงนี้ใช่ไหมคือลักษณะการทำงานของรัฐบาลมันชัดเจน
ครับ ครับ อืม
แล้วมันก็ค่อยเริ่มไป ยกตัวอย่างว่า คนแก่เนี่ย500 บาท เริ่มจาก60ก็600 บาท70ก็700
ครับ
บาท ทุกคนก็อยากจะอยู่
กำลังจะพูดถึงเรื่องของนโยบายประชานิยม
นโยบาย
แล้วก็เกิดความชัดเจนในเรื่องของการ
อัน
สร้างแล้วก็สานต่ออย่างนี้เป็นต้น
นี้คือยกตัวอย่างให้ดูครั้งหนึ่งว่าประชาชนที่เขาชอบ
ครับ ทุกครั้งที่คนเสื้อแดงออกมาชุมนุมเนี่ยก็แลดูว่ามีความพร้อมเพรียงกันนะฮะ
ใช่ครับ
อะไรครับที่ทำให้เป็นการรวมกลุ่มได้อย่างเหนียวแน่นและก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของการเข้ามาร่วมชุมนุมอะไรครับ
คือรักความเป็นธรรม
ครับ
รักความจริง
ก็แปลว่าในสังคมณวันนี้นี่ยังไม่มีความเป็นธรรม
ฮะ ยังไม่มีเลยครับเพราะว่าสังคมนี้มีแต่การใส่ร้ายกัน
อืม
ถามว่าความเป็นธรรมมันเกิดขึ้นไหม มันไม่เกิดปรองดองเกิดขึ้นไหมมันก็ไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แยกทางกัน
ครับ
เพื่อจะ แย่งชิงอำนาจ
อืม
ซึ่งกันและกันใช่ไหมทำไมต้องให้หมดจากจุดนี้ไปดูนับภาษาประเทศนี้ทุกวันนี้
ครับ อืม
ระดับผู้กำกับยังเป็นผู้ก่อการร้าย
ครับ
วงการปล้นเลย
เป็นอย่างนั้นไป
ฮะแล้วนับภาษาอะไรจะหาความเป็นธรรมได้
ฮะ ครับ
หาความจริงได้
ครับ
ยกตัวอย่างอากงอ่ะ
อืม ก็เกิดกรณี
ผม <laughs> ใช่ผมไม่ได้ไปพูดถึงใคร
อ่า
อากงตายเนี่ยทุกคนก็ออกมาเรียกร้องกัน
ครับ
ก็แค่นี้
แค่นั้นนะฮะแหมขอบพระคุณนะฮะแหมน่าสนใจมากฮะคุณเอกสิทธิ์ หมวดทองเจ้าของหนังสือพิมพ์คนเสื้อแดงครับพระอาจารย์ฮะเราพยายามผสมสูตรกันหลายสูตรนะฮะ
จ้ะ
สูตรนั้นสูตรนี้นะเอาเหลืองผสมแดงมันจะออกมาเป็นอะไรฮะเขียวใช่ไหมฮะ
ก็สีส้ม
สีส้มนะฮะบังเอิญผมใส่สีส้มนะฮะเอาเหลืองผสมแดงก็เป็นสีส้มนะฮะแต่เอาส้มไปผสมชมพูมันก็จะออกสีห
ออกส้มใช่ จ้ะ
ลายอย่างซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของสัจจะนั่นคือความจริงแต่ณวันนี้การผสมสูตรอย่างไรฮะที่จะเป็นสูตรปรองดองรวมทั้งปฏิทินนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรปรองดองไหมฮะพระอาจารย์ครับ
ใช่ อ๋อก็
อันนี้คือปฏิทินสูตรของพระอาจารย์นะฮะ
อ่า
อันนี้คืออะไรครับพระอาจารย์ช่วยอธิบาย
ก็คือตัวนี้ทั้งบนสุดเนี่ย คือเราสร้างเพื่อเฉลิมฉลองนะ
2,600 ปี
ปีใช่
นะพุทธยันตี
คือ นะพุทธยันตีคือเป็นพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก
ครับ
นะแล้วก็มีหลวงปู่เกิด
ครับ
นะหลวงพ่อมาแล้วก็ หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อมาก็คือพระอาจารย์เองนะครับ
ซึ่ง จ้า คราวนี้อย่างหลวงปู่เกิดเนี่ยท่านก็อายุ90กว่าปี
ครับ
หลวงพ่อรวยนี่ก็90กว่าปีแล้วท่านมรณภาพแล้วฟื้น
ครับ ครับ
นะ มรณภาพแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ครับ
ถามว่าสององค์เหล่านี้
สองรูปนะฮะ
นะสองรูปเหล่านี้ว่า
ครับ
ทำไมจึงให้หลวงตาทำปฏิทินเพราะปกติสององค์นี้เข้าหาท่านยากนะ
อืม ครับ
ทุกคนจะบอกเลยว่าโอ้หลวงพ่อรวยนี่เข้าหาท่านยาก
ครับ
ฉะนั้นก็เลยบอกว่ากราบเรียนท่านว่าเราจะขอไปทำปฏิทินสัมพุทธยันตีตัวเนี้ย นะเพื่อไว้แจกแล้วก็เป็นที่เตือนว่าท่านอยู่ถึง90กว่าปีท่านก็เห็นอะไรมามาก
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นเราก็แจกเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจ
ครับ
ของญาติโยมว่า
ครับ
ชื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมก็เลยจึงรวมกันว่าเป็นเกิดมารวย
ครับ ครับ
ฉะนั้นรวยในที่นี้ไม่ใช่ว่ารวยทรัพย์สินเงินทองหรือรวยอะไร
ครับ
คือเราต้องรวยด้านจิตใจ
อืม
นะรวยด้านคุณธรรมจริยธรรม
ครับ ครับ
ฉะนั้นค่าสสเนี่ยค่ารวยจริยธรรมหรือว่ามีรวยคุณธรรมเนี่ยแค่นี้พอละ
แต่ส่วนใหญ่สสรวยทั้งนั้นเลยนะฮะ
การเมืองจะไม่ทะเลาะกัน อันนั้นรวยการเงินการทอง
รวยการเงินนะฮะ
รวยในรูปแบบกลโกงอันนั้นเราไม่เอา
ไม่เอานะฮะ
คือเราไม่เอามาเข้าตรงนี้ตรงนี้ในที่นี้ที่ว่าบางคนไปคิดว่าเกิดมารวยนี่คือมีเงินมีทอง
ครับ ครับ
แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เกิดมารวยเนี่ยคือจะต้องรวยทรัพย์สินหนึ่งที่เราต้องมี
ครับ
ใช่ไหมจะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองอะไรแต่หลักการคือต้องรวยด้วยศีลธรรม
ครับ
นะรวยคุณธรรม
อืม
รวยที่ ประชาธิปไตยที่เป็นคุณธรรม
อืม
ดังนั้นครับประชาธิปไตยไม่มีคุณธรรมเนี่ยคืออย่าไปหวังเลย
ครับ
ฉะนั้นต้องมีคุณธรรม
กับสร้างคุณธรรมประจำใจ
จึง ใช่ใช่
นะฮะทุกๆคนนะครับซึ่งพระอาจารย์ได้ฝากไว้นะครับคุณเอกสิทธิ์ครับขออนุญาตมาที่คุณเอกสิทธิ์นะณวันนี้ความเข้มแข็งนะฮะ
นะ
ถ้าจะเป็น นักพยากรณ์
ครับผม
ความเข้มแข็งของรัฐบาล บ้านเลขที่111นะฮะบ้านตองหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ ลองหนึ่ง
อีกไม่กี่วันก็จะครบรอบนะฮะปลดล็อกนะฮะปลดล็อกเนี่ยฮะจะทำให้รัฐบาลมีความเข้มแข็ง
30 นี้ปลดล็อก
มากขึ้นไหมฮะ
ผมว่าอาจจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเพราะจตุพรก็โดนออกจากสสแล้ว
ครับ ครับ
ประเด็นใหญ่ที่จะเดินหน้าต่อไปก็คือว่า
<laughs> ยังไงฮะ ครับ
ยุบพรรค ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าทางประชาธิปัตย์ได้ข่าวมาว่าจะยื่นยุบพรรค
อืม ครับ
แต่อาจจะเป็นได้หรือไม่ได้ก็มันก็อยู่อีกแนวหนึ่งแต่ว่าทางรัฐบาลเขาผมเห็นที่ไปนั่งประชุมกับเขาก็วางแผนไว้แล้วว่า
ครับ
คงแค่ยุบพรรคแต่ก็มีพรรคสำรองขึ้นมาเกิดขึ้นแล้ว
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ฮะแล้วก็
อันนี้เป็นคำพยากรณ์หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่พยากรณ์เดาไปเถอะ <laughs>
<laughs>
แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็คงจะได้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นกรรมการพรรค
ครับ
และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ <coughs> เป็นแค่นายกยาว
หมายถึงว่ากรณีของคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่
ครับ
ถูกศาลสั่งนะครับ ให้หม
หมดสภาพ
ดสภาพนะฮะในเรื่องของการเป็นสสนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
7-1นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะนำพาไปสู่กระบวนการของพรรคประชาธิปัตย์นะที่จะนำพาไปสู่การยื่นฟ้องร้องต่อศาลว่าอาจจะยุบพรรคได้หรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องต่อไป
อ่า ยุบพรรค ครับผม อันนี้เรื่องต่อไป
แล้ว 111ที่จะครบรอบเนี่ยฮะครบรอบปลดล็อกเนี่ยจะมาเสริมทัพหรือจะมาช่วยกันแก้ต่างอย่างไรบ้าง
ผมในความคิดของผมว่า คน101ฮะมีความสามารถแล้วก็มีความเก่งกาจในการ
111นะไม่101นะฮะ
111นะครับ
111ครับ
<laughs> มีความเก่งกาจในการบริหารประเทศได้หลายคน <coughs> ระดับรัฐมนตรีทุกคนเลยฮะผมว่า
ครับเอาแล้วที่มีอยู่ล่ะฮะที่มีอยู่
มันที่มีอยู่ก็อาจจะเป็นแนวหนึ่งของ คิดรัฐบาลคิดไว้ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนคิดหรือว่านายกคิดโดยตรงหรือว่าไงเพราะว่า เพื่อจะรอ
ครับจริงๆแล้วเห็นเขาบอกว่าหลายคนในพรรคเนี่ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะออกมาขยับพอสมควรเพราะว่าตัวเองนั้นก็ได้ฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนความรู้ความสามารถก็มากพอหรือจะสู้บ้านตอง11ไม่ได้อย่างนั้นหรือ
จุดตรงนี้ อ๋อฮะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคนก็มีความสามารถหมด
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้า ทางที่เขาคิดไว้ว่าให้ทุกคนได้ทำงานทุกคนก็เลื่อนไปเรื่อยฮะอีก4 ปี
ครับ
ผมว่าต้องอยู่ครบเทอมแน่
อืมครบเทอมนะฮะ
ถ้าครบฮะก็คงจะครบเทอมแหละครับ
ครับก็
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เลือกตั้งที่ไหนไม่เคยชนะเขาทุกทีแล้ว
ครับนะฮะ
มันจะอยู่เต็มเทอมได้ยังไงครับ
อันนี้เราไม่ได้ไปแซวเขานะฮะ <laughs> เพียงแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ชนะใช่ไหม
ก็เห็นด้วยสายตา
อ๋อครับแหมน่าสนใจมากฮะนี่คือเรื่องราวคุณเอกสิทธิ์ หมวดทองเจ้าของหนังสือพิมพ์คนเสื้อแดงนะฮะแล้วก็หลวงตาย่ามแดงนัก พระนักประชาธิปไตยซึ่งหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาดูแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะครับท่านใดที่อยากจะยกโทรศัพท์มาฝากประเด็นพูดคุยกับพวกเรานะครับ 023192072 ถึง 3 หรือข้อความ SMS ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับเพื่อที่จะสะท้อนบอกอยากจะให้ผมเชิญใครนะครับไม่จำเป็นว่าจะ ฟังดูแล้วคล้ายๆกับวันนี้อาจจะคุยในประเด็นมุมแดงนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมเหลืองหรือมุมอะไรก็แล้วแต่ยินดีครับที่นี่ถือว่าเป็นเวทีประชาธิปไตยครับแล้วก็ขอให้อยู่ในกรอบกฎหมายก็แล้วกันเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกลับมาว่ากันต่อกับ News and Talk ครับสักครู่เดียวครับ